โอเคโอเคใส่ได้ยังไงเนี่ยใส่ไม่เป็นเลย
อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอุปกรณ์ใส่ด้ายกันดีไหม ในที่ในชื่ออุปกรณ์ที่ว่า ลวดนำทางใส่ด้ายง่ายง่ายเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่อง
บ่าวเข้มนะน้อง
ในวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาในการร้อยด้ายใส่รูเข็มนะครับ มีวิธีการทำอุปกรณ์นี้ยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ
แทงมือ
อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ หนึ่ง กรรไกรนะครับ สอง เข็มกับด้ายนะครับ สาม ไม้ ปากกานะครับ สี่ ไม้บรรทัดนะครับ ห้า เป็นลวดสายไฟนะครับ ผมจะใช้สายไฟเก่านะครับ ที่ว่าเราไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็เลือกที่มันจะมีลวดทองแดงเป็นฝอยๆอยู่นะครับ ที่จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่แบบนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ ว่าเริ่มต้นยังไง ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เรา ก็จะมาตัด สายไฟนี้ก่อนนะครับ โดยการกะไว้สักประมาณ สี่นิ้วนะครับ ก็วัดเอานะครับ ประมาณสี่นิ้วหรือมากกว่าผมเอาสักประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับ ก็ขีดเอา จากนั้น เราก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ นี่ผมใช้กรรไกรที่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรากรรไกรเนี่ยมาตัด ลวดหรือมาตัดอะไรพวกนี้ ทำให้กรรไกรเนี่ยมันจะเสียหายได้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ผมก็เลยมาตัดได้นะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆใช้ครีมนะครับ ผมก็ตัดแล้ว หลังจากที่เราตัดนะครับ เราก็จะได้ นี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมา ดึงเส้นลวดนี้นะครับ ออกมาจากแกนนะครับ เราก็ตัด ตัดอีกครั้งนะครับ ตัดให้พอได้ฉีกนะครับ นี่นะครับ พอฉีกได้เราก็ฉีก นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้เราได้พระเอกของเราแล้วนะครับ ก็คือ ลวดทองแดง ที่เราจะใช้ในการทำอุปกรณ์นะครับ หลังจากนั้น เราก็ลอกเส้นลวดออกมานะครับ ก็นำทางเขา ก็ตัดปลอก ข้างบนมานิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงปลอกเอาไว้ดึงปลอกนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อเราจะได้ทำด้ามจับนะครับ คราวนี้ เราก็ดึง ดึงลวดนะครับ ดึงออกมาหนึ่งเส้นนะครับนี่นะครับ ดึงลวดทองแดงนี่ออกมาหนึ่งเส้น นะครับ นี่นะครับลวดทองแดง จากนั้น เราก็ พับครึ่งนะครับ พับครึ่งลวด นี่นะครับ พับครึ่งนะครับ เมื่อเราพับครึ่งแล้ว เราก็รีดนะครับ รีดเพื่อให้ ให้เขาชิดกันมากที่สุดนะครับ รีดให้เขาชิดมากกันมากที่สุดนะครับรีดไปนะครับ รีดไปเรื่อยๆ เราอาจจะใช้เข็มนะครับเราอาจจะใช้เข็มเนี้ยเป็นตัวนำด้วยใส่ไปในรูนะครับ แล้วก็บีบ บีบปลายนะครับเพื่อให้เขาเล็กที่สุด ยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับก็บีบบีบ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลวดมันจะขนานกันแล้วนะครับมันจะตีขนานกันนี่นะครับ เห็นแล้วยังครับ หัวนะครับ หัวพยายามดัดให้ตรงนะครับ นี่นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คราวนี้เราก็จะมาทำด้ามกัน ปลายเนี่ย เรากะว่า ให้ เว้นพื้นที่ไว้ให้เขาสักประมาณนี่ผมกะเอานะครับแต่แล้วแต่เลยสักครึ่งนิ้วก็ได้นะครับ สักประมาณครึ่งนิ้วนะครับ สักประมาณครึ่งนิ้วเพื่อเราจะได้ ทำเป็นด้ามนะครับขั้นตอนแรก เราก็ นี่นะครับฉีกทองแดงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ พอหลังจากนั้น จับให้แน่นนะครับแล้วก็หมุน นะครับ หมุนแบบนี้หมุนไปนะครับ หมุนไป หมุนไปนะครับ หมุนไปจน จนสุดนะครับ ครับเมื่อเราหมุนได้จนสุดแล้วนะครับจากนั้นเราก็ไปเอาปลอกสายไฟที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับนี่นะครับปลอกสายไฟ วัดไว้สัก ครึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับประมาณนะครับ ประมาณครึ่งนิ้ว ผมก็จะตัดละ ครึ่งนิ้ว จากนั้นนะครับ เราก็เอาทองแดงที่ได้นี้สอดลงไปนะครับ แล้วก็ หักนะครับ งอหัวเขา เข้าไปนะครับงอหัว ก็ใส่เข้าไป ครับ นี่นะครับ งอหัวใส่เข้าไปตอนนี้ยังไม่แน่นนะครับ ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เราก็ค่อยหาทองแดงนะครับ หรือไม่ก็เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นสกอตเทปเป็นผ้าเทปอะไรก็ได้นะครับพันไว้แต่คราวนี้ผมก็จะใช้เป็นลวดทองแดงก่อนแล้วกันนะครับ ยัดเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อให้เขา ไม่เลื่อนนะครับไม่เคลื่อน ก็ใส่ไปครับ ใส่ไปเลยครับ โอเค นี่นะครับใส่ ก็ตัด ครับเราก็ตัดนะครับ นี่นะครับมันจะได้ประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปเราจะมา ทดลองใส่นะครับเอามาใส่กันจริงๆเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เอาลวดนำทาง ใส่ด้ายแบบง่ายๆตัวนี้นะครับมาใส่เลยนะครับนี่เข็มนะครับ เข็มมันนี้รูเขาจะเล็กมากนะครับเล็กมากเลยนะครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ นี่นะครับ เอาอุปกรณ์ที่เราทำนะครับมันจะมีปลาย อยู่นะครับแล้วก็ใส่ในรูเข็มนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ใส่ในรูเข็มเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการใส่ด้ายนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอา เล็บนะครับ ใส่ไปในนี้นะครับ ในอ่า ในด้ายทองแดงที่เราทำนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีรูแล้วนะครับ จากนั้น เราก็จะเอาด้ายนะครับ ใส่ นี่นะครับเราก็จะได้ใส่ เห็นไหมครับ เป็นด้ายใส่นะครับ จากนั้นเราก็ดึงเลย นี่นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ ได้อยู่ในรูเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อให้เข็มรูเล็กแค่ไหนเราก็ใส่ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาใส่กันอีกครั้งนะครับตอนนี้ได้ ครับคราวนี้เราจะมาใส่กันอีกครั้งนะครับ การใส่ครั้งแรกมันจะทำให้ รูนี้เริ่มเปิดแล้วนะครับหมายถึงว่า นี่ครับกดลวดเริ่มเปิดใส่ครั้งที่สองจะง่ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ไปได้เลย หาช่องแล้วใส่นะครับ นี่นะครับ พอใส่ได้แล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็เอาด้ายนะครับ ก็ได้เนี่ย ใส่ลงไปเลยนะครับ ได้ใส่ลงไปนะฮะ
ต้นไม้
นี่นะครับ ครับ วันนี้เราก็ทำอุปกรณ์เรียบร้อยกับอุปกรณ์ที่ชื่อ ลวดนำทางใส่ได้
ลวด ใส่ได้
ง่าย
ง่ายง่าย
ง่าย เหมาะกับแม่บ้านและเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ที่เราจะต้องเย็บหน้ากากอนามัยกันนะครับ
ทำไม
โดยที่เราไม่ต้องใช้จักรเย็บผ้านะครับบางครั้งเราใช้เข็มกับด้ายธรรมดา ขั้นตอนในการใส่ด้ายมันก็ยุ่งยาก
ใช่
อุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะตอบโจทย์กับทุกๆคนนะครับ พบกันได้ใหม่กับช่อง
บ่าวเข้มระนอง
ทุกวันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe
กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง
กดทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับให้กับ
เออกดทุกอย่างที่มี
ให้กับใช่ให้กับช่องเราด้วยยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามกันต่อนะครับเราจะมีคลิปดีๆให้ท่านชมได้ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ดีครับ บ๊ายบาย